สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะ เมื่อเช้าเราตามแอปโก้นะคะเอ
ครับ F F
พี ซีโอ้ มันก็
F
นะ มันจะไป A
F Go
F E E F
E E P C O นะครับ
อ่า อีพีซี โอ นะคะ
หุ้นที่หุ้นที่น่าสะสมหนึ่งตัวนะครับ
อ่ายังสะสมได้ต่อนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ <coughs> ตลาดเนี่ยมันแดงๆไม่ต้องห่วงครับผมมองตลาดยังโอเคอยู่นะครับแล้วก็มันมันเขวเพราะว่ายุโรปออกมาแดงๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมถือว่าไม่มีอะไรน่ากังวลเท่าไหร่นะครับก็ตลาดยังคงยืนยืนได้นะฮะหุ้นที่จะให้ตอนเย็นเนี่ยผมว่าเป็นหุ้นเป็นหุ้นดีตัวหนึ่งที่จะมาแทนหุ้นอีกตัวหนึ่งเออแปลกไหม
ค่ะ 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 <laughs> มาพี่มา
เออเป็นหุ้นดีตัวหนึ่งที่จะมาแทนหุ้นอีกตัวหนึ่งผมจะเล่าให้ฟังว่าหุ้นหุ้นที่ประกาศผลประกอบการไปแล้วยกตัวอย่างเช่นหุ้นอ่ากรุ๊ปลีสนะฮะ
ค่ะ
จี แอล เนี่ย
ค่ะ ยืน ยี่สิบสอง บาทค่ะ
เอ่อหุ้นกรุ๊ปลีสผมที่ประกาศผลประกอบการไปแล้วเนี่ยผมว่าราคามันสูงไปนิดหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮะ พี อี เนี่ยอยู่ประมาณหกสิบแปดเท่า
โอ้โห อ่ะ
นะคนที่เล่นระวังนิดหนึ่งแต่มีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งที่ธุรกิจเหมือนกันเลยครับและมีฐานไม่แพ้กันนะ
ค่ะ ค่ะ
มีธุรกิจแบบเดียวกันเลยแล้วก็ พี อี ต่ำกว่ากันเยอะมาก
ค่ะ
ผมว่าหุ้นตัวนี้จะเป็นหุ้นตัวที่แรงตัวต่อไปที่จะมาแทนหุ้นกรุ๊ปลิสนะครับ
ค่ะ
น่าสนใจนักลงทุนกลับไปเปิดดูงบการเงินได้กำไรดีมากและกำไรจะก้าวกระโดดด้วยนะครับตัวนี้คือหุ้นอะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทิติกรครับ
ที เค ค่ะ
ที เค ทีเค
ค่ะ
เนี่ยนะครับมีกำไรสะสมเยอะมากครับประมาณ สองพันหกร้อย ล้านเทียบกับ จี แอล ที่มีกำไรสะสม หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะฮะขนาด asset ใกล้เคียงกัน
อ๋อเหรอฮะอืม
และที เค เนี่ยมีค่า พี อี อยู่ที่ สิบห้า เท่านะ
อ่า ต่ำมาก
กำไรกำไรแต่เก้าเดือนเนี่ยโต หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
โอ้ ทำไมราคา สิบ บาท ไม่ ยี่สิบสอง บาทเหรอ
ควรจะไหมล่ะ
<laughs> อันล่ะ
แล้วทำธุรกิจเหมือนกันเลยครับมอเตอร์ไซค์ครับแล้วจะบุกแล้วก็บุกเขมรด้วยครับแบบเดียวกันเลยฮะ
ล่ะ เอาไปเขมรแล้วนะฮะ
ที เค เป็นหุ้นอนาคตที่ผมคิดว่าต้องมีครับเป็นตัวแทนืที่ถูกมาก
อ ม อืมอืม เทียบ พีอีนะ
ๆนะฮะคิดดูให้ดีคิดดูให้ดีตัวนี้ถูกเลยครับแล้วก็กำไรในไตรมาสสี่จะโตแรงด้วยครับปีห้าเก้าจะโตแรงด้วยเพราะว่าบุกเขมรเนี่ยโตแรงเลยครับ
ค่ะพี่
ผมมองว่าหุ้นตัวนี้จะเป็นตัวแทนตัวหนึ่งที่ราคาเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่ไกล
อืม
แล้วก็ราคาถูก
ค่ะ
ตอนนี้โบรกเกอร์ยังไม่ได้ปรับ target นะครับยังให้กันที่สิบสองบาทนะฮะ
อ๋อ พื้นฐาน สิบสอง บาทนะฮะ
เออเพราะนั้นเนี่ยยังไปอีกได้ไกลถ้าเกิด พี อี เขาต่ำขนาดนี้
อ๋อ โอ้โอ้โอ้
นะครับเพราะนั้นผมฝากน้องฝากคุณม่อนดูหุ้นตัวนี้แหละว่า
ค่ะ
ผมว่าเป็นตัวที่น่าสนใจแล้วคนยังไม่ค่อยมองกัน
ปัญหาไอ้ตัวนี้มันมีนิดหนึ่ง จริงๆธุรกิจดีพี่แต่วอลลุ่มมันไม่ค่อยมาให้เลยอะ
ครับครับ นี่แหละมันจะทำให้ขึ้นได้แรงไง
อ๋อ
แล้วพอ
ยกเลย ยกเลย
แล้วแล้วพาเข้าบาทหนึ่งนะคุณม่อน
<laughs> เอาพาบาทหนึ่งนะฮะ
จี แอล นี่พาห้าสิบตังค์นะฮะ
โอ้ ทำไมมันไปโลด
เออแล้วถ้าเกิดเขาถ้าเกิดเขาปรับปรับปรับพาไปห้าสิบตังค์หุ้นเยอะกว่านี้ครับ
สะบั้นสะเบือกขนาดนั้นน่ะ อ๋อ อ๋อ หุ้นนี้เขาไม่ค่อยให้พวกพรประภา
ผมมองหุ้นตัวนี้ ก็นี่ไงนี่ถึงบอกว่าหุ้นมันยังมีลูกเล่นอีกเยอะก็จะเป็นปรับพาจะเป็นแจกนู่นแจกนี่อีกเยอะเลย
อ่า
เออแล้วทุน
เขาบอกลูก conservative มาก
แล้วจำนวนหุ้นเขาน้อยฮะเขามีห้าร้อยล้านหุ้นเองครับ
คุณ อืม คุณปัทมากับคุณแลลูกหลานเขาอะ
เออ อย่างนี้แหละดีครับเล่นง่ายไปเร็วเล่นง่ายไปเร็ว
<laughs> เล่นง่ายจริงอ่ะพี่
ครับผม
เล่นกันมาหลายรอบแล้ว
เออผมว่าผมว่ายังไม่ไกล
อืม
ยังไม่ไกลแล้วยังได้อีกไกล
อ่า เอาจริงอ่ะเอาจริงอ่ะ
เออเพราะราคาในอดีตเคยอยู่ยี่สิบนะครับ
ไม่มี
ราคาหุ้น
รอบปีไม่มี
มี บี สองศูนย์หนึ่งสาม ยี่สิบบาท
สองศูนย์หนึ่งสาม <laughs> อ๋อนับถอยหลังย้อนไปอีกห้าปี
เอา เราเอาแค่ครึ่งทางเอาแค่ครึ่งทางไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องครึ่งทางเอาแค่แบบแค่แนวต้าน แนวต้านปีนะฮะสิบสี่บาทครับ
สิบสี่บาทใช่ไหมฮะ
นี่แนวต้านปีนะสิบสี่บาท
อืม
ราคามันยังอยู่ที่ต่ำมากถ้าเทียบกับ จี แอล ซึ่งราคาอยู่ที่อยู่ที่ไฮผมว่า เทียบกับด้านนะถ้าเลือกตอนนี้ผมเลือกทิติกร ที เค
อ่าเทียบ พี อี เทียบเอ่อตัวพาเทียบรายเอ๊ะตัวรายได้พอกันไหมพี่
ครับ กำไรสะสม รายได้รายได้ก็รายได้สูสีครับ
อ๋อเหรอ
สูสีนะฮะ จี แอล เขาโต ที เค ก็กำลังจะเพิ่งโตเหมือนกัน
อ่าเอามา
นะครับผม ผมถ้าผมเลือกตอนนี้ตัวแทนที่ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่อยากเลือกของสูงผมอยากเลือกของที่ไม่สูง
ค่ะ อ่าปลอดภัยอ่ะ
นะครับ แต่แล้วก็ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ลองติดตามดูผมให้แนวต้านไว้ที่สิบสองนะฮะ
สิบสองบาทเลยนะคะ
สิบสองนะครับแล้วก็ให้แนวหนีไว้ด้วยสำหรับคนที่เล่นตัวนี้คือว่าถ้าเกิดราคาหุ้นตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้
ค่ะ
สิบจุดเจ็ดศูนย์
สิบแปด
นะฮะอ่าถ้าเกิดหลุดถ้าเกิดหลุดสิบบาทอ่ะ คนที่เล่นสั้นก็ระมัดระวังหน่อย แต่ผมมองว่าตัวนี้ผมว่า
ค่ะ
โอ้โหน่าสนใจ
อืมค่ะค่ะเอาหยิบมาแล้วนะคะคุณผู้ชมหยิบมาแล้วเทียบกับ
น่าสนใจ ครับ
จี แอล นะคะ
ครับ
ค่ะ
ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าจับตานะตัวทิติกรนะครับอย่าพลาดกับหุ้นถูกและดีผลประกอบการยังไม่ออกแล้วก็จะดีตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงปีห้าเก้าเลย
อืม ค่ะค่ะ
นะครับฝาก
อ่ะ
ที เค สำหรับวันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ